ก่อนมาน่ะ ตรงเนี้ยลูกส้มนะคะพี่มันตกอะค่ะ
ลูกส้มตรง
แก้มก็ห้อย
เหนียงตรงนี้ใช่ไหม
ตีนกามี
ตีนกามา
มีร่องน้ำตาใช่ปะร่องนี้ก็มี
ค่ะ
อ่ะหายไปเลยเห็นไหมก็ก็ยังแปลกใจเหมือนกัน
เฮ้ย
เขาดึงขึ้นไปได้ยังไงคือ
<laughs> อืม
คือหน้าหนูวีเลยน่ะ
อืม
ค่ะชื่อยุค่ะ
คุณยุ
อายุสี่สิบปี
ค่ะ คุณยุทำงานอะไรคะ
เป็นทนายความค่ะ
หืม
เออ
จริงเหรอ
เป็นทนายความแล้วเราเจอคนเยอะ
อืม
ก็เลยอยากจะแบบมานะให้บุคลิกดีหน่อย
จริงเหรอ เป็นทนายความต้องใช้บุคลิกเยอะไหมคะ
เจอ ก็เราก็เจอลูกความเยอะอะค่ะทำงานเจอกับคนเยอะ
ความน่าเชื่อถือเหรอ อืมอืม
แล้วปัญหาของเราคืออ่าเรามีตีนกา เนี่ยริ้วๆเยอะไปหมดเลย
ตามวัยสี่สิบก็ต้องมีแหละสามสิบเขาก็มาแล้ว
อายุ สี่สิบ แล้วคิ้วเราก็ตกไง ตรงเนี้ยลูกส้มนะคะพี่
ลูกส้มตรงแก้มค่ะ
มันควรอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแต่มันตกอะค่ะ
ค่ะ โอ
อ่ะมันตก
้
มัน มันเป็นแก้มคนแก่อะ
อ๋อมันย้อยลงมา
ย้อยและและ
เคยอ้วนหรือเปล่า อ้วนแล้วผอมมันก็เป็นนะบางที
ไม่นะ
ไม่ มันตกเอง
มันมันตกเอง มันไว มันเลขสี่แล้วไงพี่
ค่ะ แล้วก็ตรงไหนอีก
อ่ะแล้วแล้วแก้มเนี่ย แก้มก็ห้อย
เหนียงตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะ
โอ้ย
ก็ก็ยังแปลกใจเหมือนกัน เขาดึงขึ้นไปได้ยังไงคือคือหน้าหนูวีเลยน่ะ
<laughs> อืม อืม
อ่ะร่องแก้มร่องแก้มก็เป็น
ตรงนี้ตรงนี้ก็มา เพราะว่าถ้าตกตรงนี้ก็ต้องลึกแล้วหางตามีไหม
อืม ตีนกามี
ตีนกามา
พอพอพอทำลูกส้มมันอยู่ในระดับที่ควรจะเป็นอะเหมือนสาวๆอะนะ
ยก ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราอายุมากมันมีร่องน้ำตาใช่ปะร่องนี้ก็มี
ค่ะ
อ่ะหายไปเลยเห็นไหม
อืม หลังจากทำ mini facelock ไปได้แค่สี่วัน คือมันหายไปเองเลยแก้มที่เคยลงก็ขึ้นมาที่เดิมที่
อ่ะ เขา อ่ะเขายกได้เก่งมากเลย
อืม ดูสดใสไปเลยนะคะ
ใช่ ดูสดใสแม่มาจำไม่ได้เลย เมื่อกี้แม่ถามว่าเออทำทำไมมันชัดจังสี่วันเอง
แม่จำเราไม่ได้ อืม อืม
หน้าวีขึ้นนะคะ พอพอเราหน้าวีขึ้นหน้าเราจะดูเด็กไง
จริง
พอเวลาไปทำกลับไปอ่ะ คนทักว่า
ว่า
อุ้ยทำไมเธอสวยขึ้นเธอไปทำอะไรมา
อืม
แล้วมันไม่เจ็บไง
อืม
ตอนนั้นตาไปทำตัดไหมวันที่สองอ่ะ
ทำงานละ
ทำงานตามปกติ แล้วหน้าหน้ามันวาวด้วย
อืม โกรขึ้นมาซะอย่างนั้น <laughs> แผลเผลออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะแบบยังไง
ก็ ไม่ไม่กังวลนะคือมันมันเล็กมากจนเราไม่เห็นนะนะ
ไม่กังวล
เมื่อกี้ก็ให้แม่ดู
ใช่ค่ะ
<laughs> แม่อยู่ข้างล่างแม่มองไม่เห็น เอาไหน
ไหนแผล
มันอยู่ตรงไหนอะแผล
สุดยอดเนาะ
เนี่ยค่ะ เขาเขาเขาซ่อนใต้ไรผมอะซ่อนได้เก่งมากเลย
ค่ะ
แล้วการเย็บของเขาว่าละเอียด
อืม ละเอียดเย็บเล็ก
อ่ะไม่ไม่ไม่เหมือน เหมือนติดกิ๊บดำอะ
อืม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 
เห็นไหมไม่
ถ้างั้นขอทราบความประทับใจของคุณยุที่มีต่อที่นี่หน่อยค่ะ
เขาทำได้ละเอียด อืมความประทับใจเหรอ
ชอบอะไรที่นี่
ไม่เจ็บ
อืม
ไม่ไม่ไม่ทรมานนะนะ คือฟื้นตัวไว
อืม
เราเราชอบตรงเนี้ย เพราะว่า
ค่ะ
ให้เราไปเจ็บๆหลายวัน เราก็ต้องไปทำงานนะนะ
อืม
อืม แล้วมันสวยสวยไวอ่ะ
อืมสวยไว
อ่าค่ะ
แต่ถ้างั้นให้คุณยุฝากถึงผู้หญิงวัยเรา
สักเลขสี่เนาะ
ที่จะดูแลตัวเองเนี่ย
อย่าให้วัยของเรา อย่าให้คนรู้อายุเราอะ <laughs> ซ่อนอายุตัวเองอะนะ
ค่ะ
อืม เพราะว่าเราแบบเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยเนาะ
สวยงานการเราก็ต้องทำเนาะ
อืม ใช่ใช่เราต้องทำงานแล้วหน้าตาเราก็มีส่วนเนาะ
จริง
โหงวเฮ้งเราดีอย่างเงี้ย งานก็เข้ามา
อืมโงเ่เฮงเกี่ยวเนาะ
อื ม เกี่ยวเกี่ยวอืมเขาจะจ้างเราอย่างเงี้ยเขาเห็นหน้าตาเราสดชื่น
เกี่ยวมาก
เขาก็อยากจะจ้างเรา
จริง จริงจริงเอาละค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณยุมากนะคะสำหรับการพูดคุยในวันนี้โอกาสหน้าเดี๋ยวพอหลังจากหายแล้วสวยเป๊ะ
อืม ค่ะ มาเจอกันอีกรอบ
จะขอรบเออขอรบกวนคุยด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้เลยเดี๋ยวคราวหน้าต้องสวยกว่านี้ใช่ไหมคะ
แน่นอนเอาละค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ